สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอใส่ดีค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาสามารถสวมใส่ออกงาน สามารถสวมใส่นะคะ ไปทำงานในวันผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่านะคะ งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาทุกเทศกาลงานบุญนะ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้ค่ะ คุณพี่จันค่ะอยู่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ มา2เฉดสีคุณลูกค้าขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีขาวงาช้างแล้วก็สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขารวมไปถึงของขวัญของฝากนะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ให้คุณลูกค้าขาเรามีกระเป๋านะคะ สั่งทำมาพิเศษนะคะ ไว้ใส่โทรศัพท์ได้เลย รวมไปถึงนะคะผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้านะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนเพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าคะแถมไปให้ใช้ฟรีด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ นอกจากจะได้นำไปตัดเสื้อสวยๆแล้วคุณลูกค้านะคะ ก็ยังได้ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ทำกระเป๋าและก็กลุ่มที่ทำผ้าเช็ดมือด้วยคุณลูกค้าขายินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณพี่บอกว่ารับนะคะ2เฉดสีเนาะสีขาวมี2เฉดนะสีขาวมีขาวงาช้างแล้วก็ขาวโอโมวันนี้คุณพี่เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นขาวงาช้างค่ะ รวมไปถึงสีฟ้าค่ะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้านะบอกว่ารับนะคะ สีฟ้าสดใสนะคะ ก็คือสีฟ้าราชินีนั่นเองเพราะว่าถ้าเป็นสีฟ้าเข้มเรียกว่าสีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเหมือนคุณพี่จันนะคะ อยู่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเสื้อสวมใส่ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ ถ้าตัดเสื้อเหรอ ตัดเสื้อ 1,390 บาทค่ะ เสื้อที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เป็นเสื้อทรงไทยจิตรลดา คุณลูกค้าขาแขนยาว 21 นิ้วค่ะ เป็นเสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปถ้าคุณลูกค้าชอบความยาวมาตรฐานจะอยู่ที่ 21 นิ้วนะ นุ่มอ่ะชอบใส่เป็นงานผ้าไทยทรงครอปคุณลูกค้าขาจะอยู่บริเวณชนหัวซิ่นพอดี คุณลูกค้าขาความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ สีที่นุ่มใส่อยู่เรียกว่าสีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้สีชมพูนุ่มมีทั้งหมดกี่เฉดเดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะ นุ่มมีทั้งหมดนะคะ4เฉดเลยค่ะ นุ่มมีให้ชมให้ช็อปนะคะ ทั้งหมด 4 เฉดถ้าเป็นสีชมพูแบบที่นุ่มใส่จะมีทั้งหมด 4 เฉด4 สีคุณลูกค้าขาสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีชมพูบานเย็นสีที่เข้มที่สุดคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าจะชอบเป็นแบบว่าชมพูโอรสชมพูเบาๆคุณลูกค้าคะแล้วก็ชมพูกลีบบัว สวยสดใสค่ะ คุณลูกค้าขาและที่สำคัญสินค้าสีขายดีที่สุดต้องขอบอกว่าแบบนี้ สีขายดีชมพูขายดีสุดๆ คือสีชมพูกะปิคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ราคาชิ้นละ 490 บาท ราคาชิ้นละ 490 บาท คุณเจ้าค้าจะรับสีไหนบ้าง แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ละชิ้นนะนุ่มมีของขวัญของฝากให้ทุกชิ้นเลยนะ อย่างเช่นวันนี้คุณพี่สั่งซื้อ 2 ชิ้นค่ะ 980 บาท นุ่มก็ขออนุญาตแถมนะคะ เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์แล้วก็ผ้าเช็ดมือไปให้นะคะ คุณลูกค้านะ ของแถมทางร้านขออนุญาตเลือกให้เซอร์ไพรส์ให้เลยละกัน คุณลูกค้าจะรับกี่ผืนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หรือว่าจะซื้อ 1 ผืน 490 บาท ก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ รับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะ จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะ service ให้เลยเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้ด้วยคุณลูกค้าขารวมไปถึงของขวัญของฝากที่จัดเตรียมไว้เซอร์ไพรส์ให้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ มาต่อกันที่สีฟ้าคุณลูกค้าขาเหมือนที่นุ่มบอกไว้สีฟ้าเรามี2เฉดสีค่ะ สีฟ้าเรามี2เฉดสีสำหรับผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอทำไมนุ่มถึงแนะนำให้ใส่ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอเพราะว่าใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายซักเครื่องได้สีไม่ตกคุณลูกค้าคะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญรีดง่ายใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาแบบว่าเนื้อผ้ามันมีความแบบว่ามีความยืดหยุ่นนะมีความไม่ใช่มีความยืดหยุ่นมีความแบบว่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะเข้ารูปเข้าทรงอะค่ะคุณลูกค้าขาเข้ารูปเข้าทรงใส่แล้วสวยด้วยนะคะเก็บทรง save ทรงให้เราด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าไทยสวยๆวันนี้ค่ะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีชมพูบานเย็นเนาะวันนี้ค่ะคุณพี่นะคะคุณพี่จันนะคะบอกว่ารับสีฟ้าสดใสสีฟ้าสดใสเรียกว่าสีฟ้าราชินีนะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้าชอบเป็นสีเข้มๆนะ เลือกนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะแจ้งกับแอดมินได้เลยสีฟ้าน้ำทะเลค่ะถ้าเป็นสีฟ้าเข้มเรียกว่าสีฟ้าน้ำทะเลโอเคนะคะคุณลูกค้าคะเฉดสีฟ้าเราจะมีอยู่2เฉดสีค่ะถ้าเป็นฟ้าสดใสเรียกว่าสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าคะแต่ถ้าเป็นสีฟ้าเข้มๆเรียกว่าสีฟ้าน้ำทะเลนะคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า 0890416008 0890416008 โทรเข้ามาในตอนนี้ได้เลยหรือว่านะคะอยากรู้อยากเลือกอยากชมเพิ่มเติมว่ามีเฉดสีอะไรอีกบ้างคุณลูกค้าค่ะเพราะว่ามีประมาณ10เฉดสีเลยนะคะมากกว่า10เฉดสีละกันขอพูดแบบนี้มากกว่า10เฉดสีคุณลูกค้าค่ะสำหรับผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าสแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดให้นะคะเดี๋ยวนุ่มส่งให้ส่งรูปให้เลือกนะคุณลูกค้าคะสแกนที่ QR code เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าอย่าลืมทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะถ้าเพิ่มเฉยๆนะคุณลูกค้าคะเราจะหากันไม่เจอเพิ่มแล้วนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้ากดเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยทักแชทโอเคส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะชอบนะคะผ้าสีพื้นนะผ้าไหมสีพื้นละผืนละ490 บาทบอกแบบนี้ได้เลยโทรมาก็ได้ไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่ใช่ปัญหาขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าคุณลูกค้าชอบผ้าสีอะไร ชอบผ้าเฉดสีขาว เหมือนที่นุ่มบอกไว้มี 2 เฉดสี สีขาวมี 2 เฉดสี คุณลูกค้าขาสีขาวงาช้างจะเป็นสีขาวนวลๆจะเป็นสีขาวนวลๆสวยๆแบบนี้ แต่ถ้าสีขาวโอโมเวลาเรามองมาเหมือนคุณลูกค้าใครๆก็ต้องรู้จักกระดาษ Double A แน่นอน คุณลูกค้าจ๋าเวลามองเข้ามาจะเหมือนแบบเนาะความรู้สึกก็คือมองสีขาวแบบนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้านะสีขาวโอโมเหมาะสำหรับนะคะ คุณลูกค้านะคะที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมที่เราต้องใส่แบบชุดขาวทั้งหมดคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่ คุณลูกค้าเลือกซื้อชิ้นนี้ ผ้า1ชิ้นสามารถตัดเสื้อได้1ตัว ผ้า1ชิ้นสามารถนำไปตัดผ้าถุงได้1ผืน ดังนั้นถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุด คุณลูกค้าสั่งซื้อ2ชิ้นนะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ2ชิ้นจะได้เสื้อพร้อมผ้าถุง คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บได้เลย2ชิ้นก็980 บาท2ชิ้น980 บาท คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แต่ถ้าสีขาวงาช้างจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ สีขาวนวลๆสวยๆใส่เข้าวัดทำบุญได้ปกติเลยคุณลูกค้าคะหรือว่านะคะ สวมใส่นะคุณลูกค้าค่ะกับผ้าถุงได้หลากหลายเฉดสีถ้าเราชอบสีขาวนะ คุณลูกค้าคะแล้วนะคะ เราแบบว่าไม่ได้ถึงเหมือนที่นุ่มบอกว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมเราไม่ต้องใส่สีขาวโอโมก็ได้ เราเลือกใช้เป็นสีขาวงาช้างก็สวยเช่นเดียวกันและที่สำคัญนะใส่กับผ้าถุงได้มากกว่านะ ได้มากกว่าคุณลูกค้าค่ะได้มากกว่าสีอื่นๆด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้คุณพี่ก็ซื้อสีขาวงาช้างอีก1ผืนคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จันนะอยู่อำเภอโพประทับช้างค่ะ จังหวัดพิจิตรคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยแถมไปเลยนะ แถมให้ฟรีส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มยินดี แล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ